ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍາມເຊົ້າໆ ເຊົ້າແຮງເບິ່ງແດ່ ໜ້າອ່ອນຈົນແນມເຫັນ. ຕອນນີ້ອ່ອນກຳລັງຍ່າງໄປຫາເຫັດເນາະ ກຳລັງຍ່າງໄປກັບແມ່ໃຫຍ່ນ້ອຍ ໄປແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຈັ່ງທັນເຂົາເຈົ້າເນາະ. ຖ້າເຮົາໄປສວຍເຮົາຊິບໍ່ທັນເນາະ ມັນກໍຊິມືດໆນິດໜຶ່ງເດີ ໜາວນະເວີຍ. ອຸປະກອນກໍຄືສຽມ ສຽມ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງ ໄປຫາເຫັດນຳອ່ອນ. ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງໄປຫາເຫັດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງແດ່ ຍັງມືດຕື້ໆຢູ່ ຍັງມອງບໍ່ເຫັນທາງ. <laughs> ໄປກັບແມ່ໃຫຍ່ນ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຢ່າມາແງ່ງໆໃສ່ດ້າມສຽມໃສ່ຫົວໝອກເດີ ຊິບອກໃຫ້ນະພີ່ນ້ອງ. ອົບກິນໄດ້ <laughs> ເຫົ່າຢູ່ໄດ້. ຊຸມປາເຫຼືອງບໍ່ທາງໜ້າເນາະ. ເປັນຕາມາຫາສອນລູກຮວກໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ມື້ໜ້າເດ້ເນາະ ມາຫາສອນລູກຮວກ. ປຸບແມ່ນ້ອຍ. ສຽງກົບສຽງຂຽດຮ້ອງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຍັງເຊົ້າແຮງ. ພີ່ນ້ອງ ຍ່າງຕັ້ງແຕ່ມືດຈົນມັນແຈ້ງ <coughs> ຍ່າງຕັ້ງແຕ່ມັນມືດຈົນມັນແຈ້ງ ດຽວນີ້ນ້ອງແນ່. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ຫາເຫັດນຳກັນ. ຜູ້ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງເພິ່ນຫາວມັ່ງໆໆ ອ່ອນຍ່າງໂຍບໜຶ່ງ ເພິ່ນຍ່າງຢູ່ໄດ້ຢູ່ສີ່ໂຍບ <laughs> ກະດອກກະເດຍ. ເຫັນເຂົາເຈົ້າ <laughs> ປານນີ້ແຫຼະແມ່ນ້ອຍ. ຜູ້ສະດີຂ້າງໜ້າ ສະດີແມ່ເຫຼືອງ ໄປເລີຍ ຍ່າງຂ້າງຫຼັງ. ເຫັນເຂົາເອົາເຫັດມາ ລົງມາແຕ່ດົງ ເພິ່ນແຮ່ງໂຍບ ໂຍບໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ຍັງມືດຢູ່
ໂຢ ຍ່າງແຕ່ບ້ານຈົນ ຕັ້ງແຕ່ມັນມືດໆຈົນມັນແຈ້ງ.
ຍ່າງໄດ້ຢູ່ 2 ກິໂລພີ່ນ້ອງ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ເຫັນປາຍບັດນີ້
ຊິເຫັນດອກເຫັດຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງມືດຢູ່.
ຕາ ຕາຄົນຕາດີເນາະ.
ພໍໄດ້ແກງກໍເອົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เออ คาเครือ โอ้ย เขาหมุนนั่นคือบ่คาเครือ โอ้ย
เจ้าดีมาหายพี่น้อง เป็นพละ เห็ดข้าวถ่าน ถ้าบ่ถ่านก็บ่ได้นะพี่น้อง เอื้อ เอื้อ สี่ดอก
บ่มีคนไปอยู่ตอนหนึ่งทางนั้น
มาพี่น้อง
พี่น้อง สะออนกำลังหาเก็บเห็ดเนาะ เห็ดดิม
เห็ดสะดิมถ่าน
ดิมให้เพิ่นสี่ดอก ให้เพิ่นขุดเอา
กระดอกกระดีเอาบ่มี หาแนวหาก็บ่เห็น
เพิ่นบ่ทันได้จักดอก
แต่แต่
ถ้าเอ้ยหันแล้ว เด้ เห็ดปวกขาวเลยพี่น้อง เด้ โซเดอร์อ่อนจักดอก
สี่ดอกพี่น้อง เขาจับตัวเนาะ เขาจับตัวไปได้ ได้ในเดินอ่อน แต่เขาจะได้อยู่ลุม
ไปต่อ ไปต่อ
มีเนาะ เอิ้นเพิ่นเห็นเห็ดพี่น้อง หมุนไปหาเพิ่นก่อน โอ้ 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 โอ้ยค่ะ เด้พี่น้อง อยู่เถาแล้วเนาะ สี่ดอกทั้งดอกนั้นพอพี่น้อง
หัวค่ะ อย่างนี้เนาะ
ดีกว่าบ่ได้
กินบานแต่ว่านี้มันยังแข็งอยู่บ่ลูก
ยังโอเค
โอ้ ยังแข็งๆ เนาะ เอาว่าตีนมันหลายไว้ มันเกิดเสือดหนาเนี่ย
อ่ะ ส่งคือ ถ้าเอาแล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้
นี่น้อง โอ้ย
โอ้ย แต่แต่
เอาตีนมันหน่อยหนึงก็ บ่จูบนอนบานแล้ว อันเฒ่าแล้ว
ถ้ามาทันนะพี่น้อง
อ๋อ ทาเพชรซะด้วยอ่อน
เห็นอีกแล้วสองดอกเนาะ สองดอก สะดีมก็เห็นเนาะ ที่เพิ่นกำลังหาเลาะพี่น้อง เลาะจนเมื่อยละอ่อนยังบ่ได้พี่ พูนปานทอง ได้บ่ปาน ได้แต่ปันพี่น้อง ได้แต่ปันหมู่ ปันอยู่ว่าซั่น อ่อนก็ได้พ่อแจวนะพี่น้อง ได้แต่เห็ดปวกขาว แล้วก็ของสาวดีม ดีมถ่านอีกสี่ดอก ก็จะยอง เสียงคน อู้ย หลายแล้ว เสียงคนอยู่บึบบับบึบบับพี่น้อง คุณเหลืองเพิ่นถือข้าวมากิน อ่อนทันได้กินข้าว อ่อนสิกินนำคุณนายเหลือง
กล้วยดำ
เฮ็ดบ่ได้
เด้
แจ่ว เบิ่งในเห็ดนะพี่น้อง พออ่อนได้แต่ดอกเฒ่าๆ แล้วแล้ว
คนคือมาหลายแท้
คนหลายกระดอกกระเดียเนาะ
ก็คนหลาย
แต่ซำนี้ก็พอแจ่วแล้วพี่น้องเอ้ย แจ่วกะแซ่บคือกัน
ของไผนะ เนาะ มากินกัน
โอ้ย เป็น
กินเจ้าเด้อ กินเจ้า กินเจ้า หิวแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เดี๋ยวได้อยู่เห็นเลย คนไหนเด่น ได้อยู่พ่อแก่
หาแถวเสียจังได้นะ
ได้แถวเราไม่ควรอยู่ก็
คนมันหลายกระดอกกระเดียแท้
คือจีบนะมันได้
เมื่อได้พี่น้องบัดนี้ ตอนมาคือบ่ได้เมื่อย ตอนเมือมันคืออยากลอยๆ นี่พี่น้อง ขี้ตกเนาะ สามารถเอาไปดังไฟได้เนาะพี่น้องนี่ เลาะเมือเด้อพี่น้องบัดนี้ อ่อนน่ะได้พอแจ่วอยู่ สาวดีมันได้พอแกง พลูอยู่พู เมือแล้วพี่น้อง แม่ใหญ่น้อยเนี่ยเพิ่นอยู่เก็บแมงม่วงแล้วก็ถามเมือพร้อมรถไถลุงโพเนาะ เพิ่นให้อ่อนย่างเมือก่อนพี่น้อง เมือหาเกียมเฮ็ดของกินถาเพิ่นเนาะ บัดเพิ่นเมือจะได้กินเลย แกงเห็ดละโงก พ่อใหญ่โอไปหาไปเยื้องคืนนี้แหละพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่
พี่น้อง สาวอ่อนสิเก็บผักกะติ้ว
มาแกงเห็ดละโงกพี่น้อง
นึกว่าแกงเห็ดปวกมัน <laughs> มาเห็ดปวกคือว่าแกง
อย่าบอกไอ้ทออะไรปวกน้อยหนึ่ง
จ้ะ พี่น้อง น้องอ่อนกำลังเก็บ
ผักติ้ว
เก็บยางกะติ้ว
เก็บไว้เต๋อหน่อย ยาหน้าอ่อนบ่ได้เฮ็ดปวกเมือกับพ่อใหญ่โอ มีเห็ดละโงกสำรองอยู่
สะออนน่ะ ไม่ใจกับเห็ดปวกแล้วแสบกว่าเห็ดละโงก
โอ้ย แต่มันบ่ได้เห็นเลยจ้ะ
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຍອດຕິ້ວນະ ຄືວ່າສວຍແທ້. ເດ ອ່ອນ ເອົາທັງເທິງພຸ້ນອ່ອນ ສວຍນະ. ຜູ້ແມ່ເຫຼືອງນະ ແມ່ຄືວ່າໂສ້ໄດ້ຫຼາຍເດ້ແມ່.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຍອດຕິ້ວນະ.
ບັດເກັບເຫັດຄືບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນີ້.
ເຫັດທັນລະອອກຫຼາຍ ຜັກຕິ້ວເລີຍທັນລະຫ້ຽນ. ອ່ອນ ຍອດງາມໆ ອ່ອນ ສອງຍອດທັງລຸ່ມນະ. ໂອ້
ໂອ້ ໂອ້ ນ້ຳຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ອ່ອນນີ້ທັງເທິງນະ ສວຍໆນະ. ນີ້ ພໍລະ ນັ້ນ.
ບໍ່ຖ້ວມກະຢ່າແມ່ມັນ.
ອ່ອນໂຊເດີຜັກຕິ້ວ.
ປັ່ນໃຫ້ໃສ່ອີກແລ້ວ.
ປັ່ນນີ້ໄດ້ ສາຍປັ່ນແມ່ນ. ແລ່ນ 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 ຢ່າຮອດເທີນໄວອ່ະ.
ຍ່າງເມືອພີ່ນ້ອງ. ຫາເລາະເມືອນຳເນາະ ຄະລາໄດ້.
ກຳລັງຝົນ.
<laughs> ໄດ້ຊິມາກະດອກເລື່ອງດີເກີນ.
ໃນໂລກຂອງຈິນຕະນາການນີ້ກ່ອນ ຈິນຕະນາການວ່າເຫັດປວກ ເລື່ອງຈິນຕະນາການວ່າເຫັດປວກອອກໂພນ.
ຫື ເຫັດປວກຂາວຫັ້ນດາ.
ອ່ອນ ຂຶ້ນມາກັນເຫັນເຫັດກັນຊິບໍ່ບອກ ແຕ່ຊິເກັບເອົາຄົນດຽວ.
ບໍ່ເຊື່ອດອກ ເຫັດໂຕກະຫອກກວ່າ.
ແມ່ ນິໄສ
ເອີ ໄດ້
ຈະເບິ່ງເຫັດລະໂງກດາ.
ໄດ້ເຫັດນະ ວ່າລະດອກສອງດອກ.
ພີ່ນ້ອງ ເຫັດລະໂງກ.
ໄດ້ເຫັດ
ໄດ້ເບິ່ງແຕ່ຂອງເຂົາເຈົ້າ.
ແຖວນັ້ນແຫຼະ ມັນອັນນັ້ນ ບໍ່ລະດອກສອງດອກຫັ້ນເດ້.
ຢູ່ໝ່ອງໃດກໍຈອດແຕ່ກິນເຂົ້າ.
ເ
ຂົາເຈົ້າຈອດກິນເຂົ້າແບບມາແຕ່ເດິກແຕ່ເຊົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເດີນທາງກັບບ້ານພີ່ນ້ອງ. ແຫກໝານ ອັນມື້ທຳອິດມັນກໍຊິໄດ້ນ້ອຍໆ ມື້ຕໍ່ໄປຈັກແລ້ວຊິໄດ້ເປັນໝູ່ ມັນຊິໄດ້ເປັນໝູ່. ວານນີ້ຈະດີຕັ້ງແຕ່ເຈັດດອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ່ອນກໍຍັງວ່າຖືວ່າໂອເຄຢູ່. ມື້ທຳອິດເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ທຳອິດສຳລັບການຫາເຫັດປວກນະ.
ມື້ອື່ນຊິຫາເຜົາກະດີກວ່າ.
ເມື່ອຍແລ້ວກັບເລາະຫາເຫັດປວກ. ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດເປັນສວນປູກມັນສຳປະຫຼັງນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ <laughs> ຍ່າງເມືອນຳທາງກໍຫາໄປພ້ອມພີ່ນ້ອງ.
มาหาแกงเห็ดละโงก พ่อใหญ่โอหาไว้ แกงไว้แม่ใหญ่น้อย พี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดปวกที่ออนได้เนาะ ได้น้อยเดียว ได้พอแจ่วอยู่เนาะพี่น้อง ได้ดอกเถามันนำ นี่ อันนี้เห็ดอันพ่อใหญ่โอได้นี่นะ เห็ดละโงกเนาะ อันนี้ก็มีโตเพิ่นล้างแล้ว อันนี้ก็สาวอิงอิง หัวหยองจองๆ อันนี้พ่อใหญ่โอล้างแล้วออนสิแกง แม่ใหญ่น้อยทันละมาพี่น้อง เพิ่นอยู่เก็บในม่วงเนาะ เพิ่นถามมาพร้อมกับรถไถลุงโพเนาะ ออนน่ะย่างมากับอันสาวดีม กับแม่ใหญ่เหลือง นี่แหละพี่น้อง อันเห็ด <laughs> อันเอามาใส่เดี๋ยว อันนี้เห็ดพ่อใหญ่โอ อันนี้ของออนหาเนาะ เห็ดปวก มาเฮือนแล้วพี่น้อง คลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจออนเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย